หนูว่าหนูอยากจะ
ใครมีให้แลกบ้าง ทำความเคารพรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
เหลือประชาชนในห่วงที่สถานการณ์โควิด ระบาดในพื้นที่ถึงแม้จะเป็นวันหยุด แต่ก็สามารถที่จะ มาปฏิบัติหน้าที่ เราถือว่าเป็นเราเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือประชาชน
ขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ หนึ่ง สอง สาม
พักมือตัวเองนะครับพี่
โอเค เรียบร้อยครับ
เออดีดีได้อยู่แล้ว
เมตร สาม หลีกเลี่ยงการเข้าชุมชนหรือพื้นที่ที่มีคนหมู่มาก สี่ กินร้อนไม่ใช้ของ
สงครามพิเศษแล้วก็ยังมีหน้ากากอนามัย มานะครับพบปะทักทายกันวันนี้แจกทั้งเจลแอลกอฮอล์เลยนะครับมีทั้งแมสนะครับแมสทางการแพทย์นะครับรวมถึงนะครับพี่น้องทหารฐานนำครับผมก็เรียกว่าครัวสนามแล้วกันเนาะครัวสนามอยู่วัดตองปูนะครับเป็นครัวสนามที่ทำอาหารแจกจ่ายพ่อแม่พิเศษนะครับมาทำเพื่อนโยบายของกองทัพบก